หรือยังเปิดดูเลย ยอดครับเนี่ย รับรองครับจวดพี่น้องจวด เมนูช่วงเย็นๆครับวันนี้ครับ ปลาทับทิมนึ่งมะนาวครับรับรองรสชาติจวดจาดและ ชุ่มคอครับเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับกับข้าวก็ดีครับวันนี้ครับหลังเลิกงานครับเมนูวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ รับรองพี่น้องจวดแน่นอนครับ นี่ครับออกพรรษานี้ครับสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับที่นครพนมนะครับ ไปดูไหลเรือไฟอันยิ่งใหญ่ละการตาครับงามตาสองฝั่งโขงครับไปไหว้พระธาตุพนมนะครับ ไปขอโชคขอลาภกับองค์ปู่ศรีสัตตนคราชนะครับถูกหวยถูกเบอร์กันเป็นเศรษฐีมาหลายคนแล้วพี่น้องครับ ออกพรรษานี้ครับไปเที่ยวนครพนมกันครับ ไปดูไหลเรือไฟครับที่สวยงามนะครับ นึ่งใส่สมุนไพรครับบ้านๆครับสมุนไพรบ้านๆ รับรองครับหอมเลยครับ ดับคาวปลาด้วยนะครับ นี่ครับ อาบด้วยเกลือนะครับชโลมเกลือแล้วก็ชูรสนิดๆนะครับ แล้วก็สมุนไพรนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับยัดท้องมันนะครับ ตั้งหม้อรอน้ำเดือดครับนำไปนึ่ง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 นะครับ รับรองเนื้อหวานเจี๊ยบครับนี่หวานเจี๊ยบ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับเปรี้ยว มันสุดยอดนี่นะครับอย่างวันนี้ครับวันนี้ปลาทับทิมนึ่งมะนาวครับ นี่ครับ ระหว่างรอ ไฟร้อนกับน้ำหม้อนึ่งร้อนนะครับ แก้เหนื่อยก่อนครับแก้เหนื่อยครับจักจวดก่อนพี่น้องจักจวดก่อน จวดจะก่อนจวดจะก่อน <coughs> บรรยากาศมันได้ครับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ รอน้ำร้อนก่อนครับค่อยเอาปลานึ่ง นี่ครับมะนาวฝานเป็นแว่นๆนะครับแล้วก็หอมซอยกระเทียมซอยครับแล้วก็ ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีนะครับไว้โรยหน้านะครับ ทำน้ำยำครับสุดยอดครับนี่ครับรสออกสามรสนะครับ เค็มนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆหวานตัดนะครับรับรองพี่น้องครับ น้ำลายไหลครับน้ำลายไหล รอปลาสุกนะครับนี่ครับน้ำยำเราเสร็จแล้วนะครับ หัวหอมกระเทียมซอยเรียบร้อยแล้วห้อยเรียบ พอปลาสุกครับจัดเสร็จจานครับโรยด้วยน้ำซุปน้ำยำนี่ครับ สามรสพี่น้อง ว่าอยากพาก ดูความเข้มข้นครับ นี่ครับ โรยตรงตัวปลานะครับแล้วก็ตัดด้วยมะนาวครับชิมดูก่อนครับ สุดยอดนึ่งประมาณสามสิบนาทีนะครับปลาเราก็เริ่มสุกสุกง่ายครับ
นะครับ
ได้เวลาจวดแล้วพี่น้องได้เวลาจวดแล้ว นี่ครับ เราได้สูตรสุกแล้วนะครับปลาสุกแล้วครับ โรยด้วยน้ำซุปเราครับเตรียมไว้ พี่น้องเอ้ยสุดยอดครับเนี่ย รับรองครับจวดพี่น้องจวด เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับอยู่ดีมีแห้งครับสู้คู่สู้คนครับกินข้าวแซ่บนอนหลับครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ครับทับทิมนึ่งมะนาวครับ อยู่ดีมีแห้งพี่น้องสู้คู่สู้คนครับกินข้าวแซ่บนอนหลับ